เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Utopia Origin นะครับผม <laughs> อ่าวันนี้ผมก็จะพามาอ่าฟาร์มนั่นแหละเขาเรียกว่าอ่าจะเป็นอ่า การ์ดนะผมการ์ดที่ว่าเขาให้อ่ามาเป็นสะสมไอ้ของพวกนี้เนาะ เพื่อเราจะเอามาแลกของต่างๆนะครับผมอ่าเห็นไหมนกแก้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคนที่อ่า พลาดไปรอบๆกันก่อนนะผมก็ยังยังมีโอกาสอยู่นะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาฟาร์มแล้วก็อ่าอ่าวันนี้ก็ไม่ได้พาไปฟาร์มต้นไม้นะแต่ว่าจะพามาเปลี่ยนลุคบ้างนะผมอ่าสำหรับคนที่อยากจะ อ่าขี้เกียจตัดต้นไม้อะไรประมาณนี้อยากให้แบบว่ามันมันได้เร็วอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับผม <laughs> ในการอัปเดตครั้งนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีการติดบั๊กเยอะนะครับผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนก็บอกว่ามันติดบั๊กเยอะแล้วก็ มีบั๊กนู่นบั๊กนี่เข้าเกมไม่ได้บ้างนะผมอ่าเกมมันก็เริ่มจะแย่ลงทุกวันแล้วนะครับผม <laughs> ยิ่งไม่มีคนเล่นยิ่งยิ่งทำแย่กว่าเดิมนะครับผม <laughs> โอเคครับผมก็ให้มาเกาะนี้นะผมสำหรับอ่าฟาร์มผมจะวันนี้ผมจะมาฟาร์มหมาป่านะครับผมเพราะว่ามันจะได้การ์ดอ่าที่เราอันนี้ต้องการเยอะนะครับผม เพราะว่ามันจะได้การ์ดเยอะนะผมสำหรับอ่าหมาป่านะ อ่าสิบนะครับผมสิบ สิบใบเนาะสิบใบวันหนึ่งก็ฟาร์มได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดหรือเปล่านะครับผมมันจำกัด โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับผมเพื่อนๆสังเกตเห็นหมาป่าตัวนี้ไหม คือมันจะเป็นหมาป่าคิงนะครับผมเป็นหมาป่าอ่าฮิเคฮิมะตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมนะก็ให้เพื่อนๆมาฆ่ามันนะครับผมแล้วมันจะได้การ์ดนะครับผมอ่าโอเคผมจะเริ่มตีตัวแรกกันเลยก็แล้วกันนะครับผมอ่ะ อ่าเห็นบอกว่าคุณสมชายบอกว่ามันได้ประมาณสิบนะครับผมนะสิบ สิบไม่ผมจะตายแล้วเนี่ย อ๋อโอเคครับผมมันได้มาสิบนะครับผม แล้วก็เยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆมันไม่ใช่มีตัวเดียวนะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคือมันจะเยอะมากดีกว่าเราไปฟาร์มต้นไม้เราตีแป๊บๆมันก็ตายแล้วนะครับผมนะก็ลองให้เพื่อนๆมาลองมาฆ่าดูนะครับผม สำหรับคนที่อยากจะแบบเวลยังไม่สูงก็อาจจะฟาร์มต้นไม้ไปก่อนก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าคนเวลใหญ่ๆแล้วก็สามารถที่จะมาฆ่าไอ้เจ้าตัวพวกนี้ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะได้การ์ดเร็วมากๆเลยนะในแต่ละวันนะครับผม ฆ่าหมดนี้ปุ๊บเราก็ไปฟาร์มไปแบบว่าไปโนอื่นต่ออะไรพวกนี้นะครับผมเห็นไหมมันได้ทีละสิบนะครับผมแล้วก็ได้เนื้อได้อะไรด้วยนะครับผมเผื่อเราต้องการเนื้อเนาะ หรือว่าจะเอาไปขายก็ได้นะอ่าผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าผมจะตายแล้ว โอเคล่อมันออกมาจากต้นไม้ก่อน ก็อย่างว่าครับผมตีพยายามตีซิกแซกนะครับผมอย่าให้มันตอดเยอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวตายนะครับผม ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใส่ชุดเกราะด้วยนะ โอเคผมตีมาแล้วตัวที่สามใช่ไหมมันมันมีเยอะอยู่นะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนเนี่ยข้างบนก็มีนะครับผมอ่าได้ทีละสิบ อ่าแถวนี้มีไหมข้างล่างมีไหม เราต้องดูด้วยนะครับผมผมผมก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดตรงไหนบ้างนะ แต่ว่าก็เห็นเห็นเขา อ่าตอนที่ผมมาแถวๆนี้ผมก็เคยเห็นนะครับผมเห็นอยู่แถวๆข้างบนนี้ก็มีนั่นไง ตัวนี้มันได้ป่ะ ตัวนี้ก็น่าจะได้นะ เดี๋ยวลองตีดูก่อนนะ โอเคนะเดี๋ยวผมขอกินน้ำก่อน บางคนก็บอกว่าบักบางคนก็บอกว่านู่นว่านี่นะครับผม <laughs> คือมันอาจจะเป็นเพราะอ่า เกมเขา มันทำยังไงก็ไม่รู้ว่ามันติดบักเยอะมากเลยอ่ะ มันเยอะนะเวลสี่สิบนะครับผมใครที่อยากจะยังเวลน้อยก็ ตีซิกแซกเอาก็ได้นะครับผมอย่าพยายามให้มัน ยืนอยู่นิ่งๆนะครับผมโอเคผมว่าน่าจะได้นะมันเวลสี่สิบเหมือนกันอ่ะนั่นไง เออได้นะผมได้ได้เฮ้ย อย่างนี้ก็หวานหมูดิ ขี้เกียจตัดต้นไม้ก็มาตีพวกนี้ก็ได้นะครับผม โอเค มาวันหนึ่งมันจำกัดอ่าร้อยแปดสิบแปดใช่ไหมเดานะเดานะ น่า <laughs> จะร้อยแปดสิบแปดแหละนะครับผม โอเคจะตายแล้ว โอ้ได้ว่าข้างบนก็มีอีกนะ มีอีกไหมนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว มาตีรัวๆเลย เราฟาร์มเสร็จแล้วก็ไปโนอื่นต่อหรือว่าเพื่อนๆอาจจะเฝ้าก็ได้นะไม่รู้ว่ามันจะเกิด เวลาไหนนะครับผม <laughs> ผมก็บอกไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยมาจุดนี้เท่าไหร่นะผม ผมไม่ค่อยมาฟาร์มจุดนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันมันจับไม่ได้ไง มันจับไม่ได้ก็เลยไม่รู้เวลาเกิดมันน่าจะไม่นานเท่าไหร่หรอกอ่ะได้อีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเราวิ่งมาดูฝั่งนี้บ้าง มีไหม เฮ้ยมีเยอะว่ะมีเยอะอยู่นะข้างบนก็มีอ่ะเออนะเพื่อนๆลองมาเด้อ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง รู้สึกว่าได้ง่ายกว่าตัดต้นไม้นะครับผม ลองมาดูนะครับผม โอเค ตกมาละ อ้าวได้ทีละสิบอยู่นะครับผม พยายามซิกแซกพยายามซิกแซก โอเค หมดหรือยังวันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขออนุญาตบินดูแป๊บหนึ่งนะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันมีจุดไหนบ้างนะครับผม เออมันน่าจะมีแค่นี้แหละ แต่ว่าก็เยอะอยู่นะประมาณกี่ตัวเมื่อกี้เราตีมา เกือบสิบตัว เดี๋ยวบินดูฝั่งนี้ก่อน โอ้โห คือมีเตียงนอนคนเยอะนะครับผมนะ คือเตียงนอนคนนี้เข้ามาเพื่อสิ่งนี้สิ่งเดียวนะผมเพื่อมาฟาร์มไอ้เจ้าหมาป่าสีขาวตัวนี้นะ โอเคครับผมนะก็ มีประมาณไม่กี่ตัวเองนะครับผมแต่ว่าก็ยังถือว่าไปตัดต้นไม้อยู่เนาะคือมันก็อาจจะไปเปลี่ยนไปโนอื่นบ้างนะครับผมไปโนอื่นบ้างเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ผมมาได้มาเก้าสิบเอ็ดชิ้นนะผมแสดงว่าผมตีไปประมาณเก้าตัวนะครับผมก็อาจจะไปโน โนหนึ่งโนสองโนสามอะไรก็ได้นะผมมันก็อาจจะเกิดหรือว่ายังไม่มีคนไปตีเนาะก็อาจจะได้แป๊บเดียวนะครับผม อ่ะโอเคครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม